อาจารย์ได้ยินมาเออหนูเคยเจอแบบ ขอซื้อบริการเหรอ
หนูเหรอคะจริง
เขาถามว่าลำไยกี่บาท
<coughs> อืม
ค้างคืนเท่าไหร่
อืม
ชั่วคราวเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยยังไม่เคยค่ะแต่มันก็อาจจะมีในในใน ดี เอ็ม บ้างอะไรที่แบบว่าเข้ามาอ่าพิมพ์อะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่า
เหรอ
อ่าแต่ว่าไม่
แล้วเธอตอบเขาไปยังไงกี่บาท
ไม่ได้ตอบเลยค่ะก็อ่านขำๆเฉยๆเพราะว่า
แต่ดูรู้เลยใช่ไหมเขาอยากจะแบบโยนหินถามทางจะแบบออฟเธออะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คงจะอย่างนั้นแหละค่ะเพราะเราสวยสับไงค่ะ
แต่หนูมีความรู้สึกไหมว่าทำไมเขามาดูเรา ต่ำจังถึงได้มาคิดแบบนี้กับเรา
อืม ไม่ค่ะเพราะว่า เขาเป็นอวตาร <laughs> ไม่มีตัวตนใช่แต่ถ้าเป็นแบบมีตัวตนอ่ะยังไม่มีค่ะเพราะเราเองไม่ได้เปิดโอกาสให้ให้ใครเข้ามาพูดแบบนี้กับเรา
ไม่มีตัวตนที่แท้จริง แล้วถ้าเกิดมีคนมาถามไม่เจอหน้าถามเนี่ยเต้นร้องเพลงเสร็จลงมา ไปนอนกับพี่ไหมเท่าไหร่เธอจะว่ายังไง
พี่ไหวเท่าไหร่คะ
ไอ้แต่เธอก็พูดเล่นใช่ไหมล่ะโกรธไหม
พูดเล่นค่ะ ฮะ
โกรธสิเนาะ
ไม่โกรธหรอกค่ะ
เหรอ
ไม่โกรธ
แจ้งความจับไหม
ไม่จับหรอกค่ะถ้าสักร้อยล้านอาจจะไปนั่งกินข้าวด้วยขำๆถ้าพี่จ่ายไหวหนูก็ไปนะคะนั่งทานข้าวเฉยๆ
ค่ะ ลำไย ฉันได้ข่าวว่าตอนนี้เธอเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวที่ดังมากค่าตัวแพงแพงไหนเธอลองอธิบายซิเธอโกงขนาดไหนเชียวตอนนี้
ค่าเครื่องสำอาง
เออแล้วแล้วขอโทษนะคะเราทำหน้าที่แฟนเขาจ่ายเงินเราไหม
<laughs> วิต้องมีด้วยเหรอคะ
อ้าวตายอย่าบอกนะเธอฟรีกันหมดเขาก็ฟรีเราก็ฟรีเหรอ
จริงเหรอ ฟรีค่ะฟรี Wi-Fi
ลำไย ฉันได้ข่าวว่าตอนนี้เธอเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวที่ดังมากค่าตัวแพงแพงไหนเธอลองอธิบายซิเธอโกงขนาดไหนเชียวตอนนี้
โอ้ยไม่ได้โกงอะไรเลยค่ะมีแพงกว่าหนูอีกเยอะค่ะหนูยังถือว่าแบบว่าไม่ได้แพงมากค่ะยังยังจ้างไหวกันอยู่
เหรอ แต่คนเขาบอกว่า สิบร้อยพัน เลขหกหลักจริงไหมกว่าจะได้วงลำไยไปเต้นเขย่าซวงอ่ะ
โอ้ ย โอ้ก็คือเรียกได้ว่าไม่ขอพูดเป็นตัวเลขแต่คือคุ้มราคาแน่นอนเพราะว่าไม่ได้ไปแค่ลำไยคนเดียวค่ะคือค่าตัวที่ที่รับมาเนี่ยมันก็มีการเฉลี่ยไปถึงพี่ๆแดนเซอร์นักดนตรีอีกหลายชีวิต
ทั้งหมดกี่ชีวิตคะถ้าไปทีหนึ่งอ่ะ
อ่ายี่สิบกว่าค่ะ
ยี่สิบกว่าชีวิตโอ้โหก็ไม่น้อยนะแค่ค่าแต่งตัวก็ไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ ค่าเครื่องสำอาง
เออเสื้อผ้าหน้าผมคุณผู้ชมเจ้าขามันก็ออกมาเป็นหมื่นๆ
<laughs> ใช่
ไม่รู้กี่หมื่นแล้วไหนจะค่ารถอีก
ใช่ค่ะค่าเดินทางต่าง
เหรอคะตอนนี้คิวหนูวันหนึ่งเนี่ยที่ต้องแต่งตัวออกไปกันยี่สิบกว่าชีวิตนี่วันละสี่รอบเหรอ
ๆอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นเต็มวงเนี่ยอย่างมากรับได้เต็มวงหนึ่งวันจะอยู่ที่ สองถึงสาม งานค่ะแต่ว่าถ้าเป็นอ่าถ้าถ้ารับเยอะๆเนี่ยค่ะก็คือจะมีหนูเป็นรับเชิญด้วยไปรับเชิญด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ